ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พัชสิตามาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ หลาย ๆ คนทักเข้ามาเยอะนะคะ ในเรื่องของคนที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ อยากมาร่วมงานกับแก๊งนางฟ้าเทพบุตรนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะว่าพัชสิตาจัดเต็มนะคะ ใครที่อยากไปเกาหลีฟรีเดือนนี้ต้องฟังฟังฟังเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าเราขายดีมากๆ ปังมากๆนะคะ นวัตกรรมล้ำสุดๆ อยากรู้ว่าสินค้าดียังไงไปดูใน Facebook ในไลน์ตาได้นะคะ แล้วก็ตาจะมีคลิปอธิบายให้ด้วยคร่าวๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องมัวลังเลสงสัยนะคะ ลงทุนน้อยลงทุนมากมีหมดนะคะ การันตีรายได้เดือนนี้ 30,000ถึง50,000 บาท รวมถึงไปเที่ยวเกาหลีฟรีนะคะสำหรับใครที่อยากได้รายได้หลักแสนนะคะพัชสิตาสามารถทำให้คุณได้นะคะ แค่คุณเชื่อมั่นเชื่อมือเรานะคะ วันนี้การันตีค่ะว่าเงินแสนเนี่ยเข้ากระเป๋าคุณแน่ๆนะคะ เพราะว่าเรามีไอเดียการตลาดให้ อยากรู้ว่าทำยังไง อย่ามัวสงสัยนะคะ ไม่ต้องรอพัชสิตาทักไป ถ้าใครที่พัชสิตาทักไปก็ถือว่าโคตรโชคดีนะคะ แต่ถ้าใครที่พัชสิตายังไม่ได้ทักก็ทักหรือโทรเข้ามาได้นะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ ก็ทักเรามานะคะ 5 วันนี้มาเปลี่ยนชีวิตด้วยกันนะคะ อยากร่ำรวยไปพร้อมกับเรา ก็มาเจอกันค่ะ